เนี่ยมานั่งอยู่ใต้ Eiffel แล้วนี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับเนี่ย
รู้ยังพี่เอายัง
ฮะ
คนเป็นพันเลยแม่งไปเอายัง
ปวดขานั่งไปแป๊บดิ
หายเมื่อย
นี่เห็นคนแล้วไม่อยากไปต่อคิวเลยอ่ะ มัน
เอาวะครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยไม่มาครั้งแล้ว
เนี่ย เฮ้ยมันขึ้นอยู่แล้วอีกแป๊บนึงดิ นี่มันจะเป็นมันมันจริงๆแล้วมันขึ้นได้สี่ขาเนี่ยเห็นปะเนี่ยมีสี่ขาแต่ว่าวันนี้มันเปิดแม่งแค่ขาเดียวอ่ะ คือคือตอนขึ้นเนี่ยเราจะเราจะแบบว่าขึ้นลิฟต์ไปฮะ
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนลงอ่ะเราเราจะเดินลงมา
ขาลง คนเดินลงมา
ในที่รู้สึกมันจะมีอยู่เอ่อสามชั้นใช่ปะที่เราสามารถขึ้นไปได้ ทีนี้ค่าเข้าชมเท่าไหร่เราก็ยังแบบว่า เอ่อ ยังไม่รู้นะ
ใช่
<laughs> แต่แต่ว่าเตรียมตัวเสียตังค์เต็มที่แล้วครับอ่ะ
มันสีน้ำตาลนะครับเนี่ยไม่ใช่สีเทาไม่ใช่สีสีเหล็กสีอะไรนะมันสีน้ำตาลนะ
เอ้ยมัน
Eiffel Tower จริงๆแล้วเนี่ย
เออมันออกน้ำตาลน้ำตาลแต่อาเธอร์มันตาบอดสีไม่รู้มัน <laughs> สีจริงหรือเปล่านะ พอไปแล้วนะ